ก็คือจุดเริ่มต้นก็คือมาจาก To Be Number One ใช่ไหม
ใช่ครับใช่
เลิกกักแล้วรักก่อนนะตัวเองอะนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Audition Room เย้สำหรับ EP นี้นะครับเรามีน้องชายสุดหล่อของเรานะครับ วันนี้เขามีความฝันอยากจะเป็นอะไร ไปเจอกับเขาเลยครับขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องเนสครับ
สวัสดีครับผมนะครับเนนนะครับนายเจตพันธ์นนท์คลายมาจากมหาวิทยาลัยสวนดุสิตคณะวิทยาการจัดการครับสาขานิเทศศาสตร์บัณฑิตครับผม
โอเคเป็นไงบ้างเนสช่วงนี้สบายดีไหม
สบายดีครับแต่ว่าก็มีป่วยนิดหน่อย
เนี่ยเสียงยังไม่หายเลยช่วงนี้โควิดระบาดอีกแล้วที่ออฟฟิศเป็นหมดเลยยกเว้นอันนี้ไม่เป็นนะฮะสงสัยแบบว่าจะมีภูมิคุ้มกันเชื้อโรคไม่เข้าใกล้เพราะมีเชื้อโรคเยอะกว่า
ใช่ ครับผม
หรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะโอเคเนส ว่างๆนี่ทำอะไรบ้าง
เที่ยวไปเรื่อยเปื่อยครับ
เที่ยวไปเรื่อยเปื่อยนอกจากเที่ยวแล้วชอบทำอะไรอีก
ตีแบดครับ
ตีแบดใช่ไหมคอร์ดแบดนี่แบบมีหนุ่มๆหล่อเยอะนี่มีจริงไหม
ใช่ จริงครับ
อุ้ยฉันต้องไปคอร์ดแบดแล้วแหละไปเจอแบบหนุ่มหล่อๆบ้างแล้วความฝันของเน็ตเนี่ยเน็ตอยากเป็นอะไร
อยากเป็นศิลปินครับ
ทำไมถึงอยากเป็นศิลปินครับ
อยากเป็นเพราะว่าตั้งแต่เด็กอะครับผมอยากเป็นศิลปินอยู่แล้วอยากทำสายนี้อยู่แล้วก็ เส้นทางมันเริ่มต้นมาจากชมรม To Be Number One นี่แหละเคยได้ลงประกวดพวก To Be Number One Idol ของโรงเรียน
ก็คือจุดเริ่มต้นก็คือมาจาก To Be Number One ใช่ไหม
ใช่ครับใช่
เลิกกักแล้วรักก่อนนะตัวเองอะนะฮะ
ครับผม
ใช่ช่วงนี้แบบว่าทูนกระหม่อม fever มากเลยนะฮะ
สุดๆครับผม
นี่แบบว่าแบบเลื่อน TikTok ก็เจอแต่ทูนกระหม่อมอยู่นะฮะ
ใช่ครับใช่
นะฮะก็โอเคเลยมีใครเป็นไอดอลหรือแรงบันดาลใจของเราบ้าง
ไอดอลของผมใช่ไหมก็คือเป็นเลโก้ไลเคนครับ ใช่ครับผม
น้องเลโก
ใช่ค้รับ
ทำไมถึงชอบเลโก้
เลโก้ perform show อะครับ charisma มันออกแล้วการ perform ของนางดีมากๆเลย
ตอนเด็กๆเคยคิดไหมครับว่าแบบเราจะมีเส้นทางที่อยากจะมาเป็นไอดอลแบบนี้
เป็นเส้นทางที่แบบอยากทำมาตั้งแต่เด็กเลย
ก็คืออยากทำมาตั้งแต่เด็กแล้วในการที่เราจะอยากจะมาเป็นไอดอลเนี่ยหรือเราฝันอยากเป็นไอดอลเนี่ยมันเคยมีคนที่แบบว่ามาดูถูกไหมว่าอุ๊ยเป็นไม่ได้หรอกทำไม่ได้หรอกอะไรเงี้ยพอจะมีไหม
ก็มีนะครับแต่ว่าผมก็เลือกที่จะไม่ฟังเสียงรอบข้างตรงนั้นก็พยายามทำที่ตัวเองตั้งใจ มึงทำไม่ได้หรอกแบบเส้นทางเนี้ยมึงสู้คนนั้นคนนี้ไม่ได้หรอก
บอกว่าเราสู้คนนั้นคนนี้ไม่ได้อะไรนี่แหละมันก็แบบคุยกับเด็กๆหลายๆคนน้องๆหลายๆคนนะฮะก็มักจะมีคนรอบข้างที่จะเบรกเราอะหมายว่าพอเรามีความฝันปุ๊บอยากเป็นอะไรอยากเป็นศิลปินแล้วก็กลายว่าโอ๊ยทำไม่ได้หรอกอะไรเงี้ยโอ๊ยนางไม่ดีหรอกอะไรเงี้ยนะแต่ไม่เป็นไรนะครับสิ่งที่สำคัญมากที่สุดก็คือการที่เราจะต้องแบบพัฒนาตัวเอง
ใช่ ใช่ ครับ
นะแล้วเราเชื่อว่าทุกคนเนี่ยสามารถเป็นศิลปินได้อยู่แล้ว
ครับผม
นะขอแค่แบบอย่าหยุดพัฒนา
ใช่
เนาะโอเคแล้วแบบอยากจะล้มเลิกความฝันไหม
ครับ ไม่เคยอยากจะล้มเลิกความฝันนี้เลยเพราะว่า มันเป็นสิ่งที่เราตั้งใจทำมาตลอดเราไม่อยาก ไปหยุดความฝัน
แล้วอะไรครับที่มันทำให้เราไม่ยอมแพ้
เพื่อนๆที่คอย support แล้วก็เป็นทางครอบครัวครับที่คอย support มาตลอด
ก็คือว่าครอบครัวก็ support นะครับแล้วก็ได้กำลังใจที่ดีจากครอบครัวถ้าให้เลือกขึ้นโชว์
ใช่ครับครอบครัว support
ในฝันหนึ่งเวทีเนี่ย
ครับ
อยากจะโชว์บนเวทีไหนในประเทศไทยหรือแบบต่างประเทศก็ได้นะ
อยากขึ้นโชว์ stage ที่ราชมัง
อยากขึ้นโชว์ที่ราชมังโอ้ถือว่าเป็นแบบเวทีใหญ่เลยนะ <laughs> ราชมังนี่ถือแบบเวทีใหญ่มากเลยนะฮะนี่ก็อยากจะไปราชมังเหมือนกันนะ ไปเดินเล่น <laughs> มันใหญ่จริงๆที่ราชมังนะครับคอนเสิร์ตระดับโลกเนี่ยมาจัดที่ราชมังเยอะมากๆเลย
ใช่ครับใช่
มีอะไรอยากจะฝากน้องๆไหมหรือว่าคนดูทางบ้านไหมครับว่าคนที่กำลังมีฝันเหมือนเราแล้วก็อยากจะให้แบบแรงบันดาลใจของเขาในการที่จะต่อสู้กับความฝันต่อไป
ครับสำหรับใครที่มีความฝันที่อยากเป็นศิลปินนะครับก็ขอทุกคนฝึกฝนตัวเองเยอะๆนะครับผมเชื่อว่าทุกคน สามารถเป็นศิลปินได้ครับ
ผมเดี๋ยวช่วงหน้านะครับเรากลับมากับช่วงของคำถามสนุกๆกันดีกว่านะครับแล้วพบกันช่วงหน้าครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการกับช่วงถามเร็วตอบไว เอาละครับมีคำถามมาถามน้องเน็ตนะฮะโอเคมาพร้อมกับ10คำถามของเรานะครับชอบเต้นหรือชอบร้อง
เต้นครับ
เพลงรักหรือเพลงเศร้า
เพลงรักครับ
ชอบหมาหรือแมว
แมวครับ
ชาบูหรือหมูกระทะ
ชาบูครับ
ชอบเที่ยวหรือชอบนอน
เที่ยวครับ
เล่นกีฬาหรือเล่นเกม
เล่นกีฬาครับ
อยู่กับเพื่อนหรืออยู่คนเดียว
อยู่กับเพื่อนครับ
iPhone หรือ Android
iPhone
หนังตลกหรือหนังผี
หนังตลกครับ
นอนเร็วหรือนอนดึก
นอนดึกครับ
ทำไมถึงนอนดึกอ่ะ
นอนไม่หลับนอนชอบนอนดึก
จริงเหรอ
บางทีก็เล่นเกมไปด้วย
มันก็เล่นเกมไปด้วยอะไรอย่างนี้ปกตินี่คือระหว่างชอบเที่ยวกับชอบนอนบอกว่าชอบเที่ยวนี่ชอบไปเที่ยวที่ไหนบ้าง
ใช่คุยกับเพื่อนอะไรอย่างนี้ ไปได้ทุกที่ครับเดินไปเรื่อย
เดินไปเรื่อยเลยเหรอฮะ
จริงครับ
เคยเดินแบบว่าจากอนุสาวรีย์ชัยไปสะพานตากสินนี้เคยไหมฮะ
ไม่ครับเคยแต่เดินจากอนุไปประตูน้ำ
อ๋อก็ไม่ไกล
ไม่ไกล
ฉันก็พอเดินได้ ชอบเต้นหรือชอบร้อง
ชอบเต้นครับ
ถึงชอบเต้นอ่ะ
รู้สึกว่าการเต้นของตัวเองมันดูมีเสน่ห์
มีเสน่ห์อะไรอย่างเงี้ยแล้วการร้องอะไร
ใช่ ร้องก็ ไม่ได้ถึงขั้นแย่
ระดับหนึ่ง
ระดับ
ใช่ไหม
ใช่ครับใช่
นะฮะเนี่ยเราจะเป็นศิลปินเป็นไอดอลอะไรอย่างเงี้ยมันต้องทั้งร้องทั้งเต้นทั้งการแสดงอะไรอย่างเงี้ยมันต้องได้หมดทุกอย่างเดี๋ยวช่วงหน้านะครับเราจะมาพบกับความสามารถพิเศษของเน็ตกันนะครับต้อนรับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะครับกับช่วงเปิดกล้องส่องของนั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าครับว่าวันนี้น้องเน็ตจะเอาความสามารถพิเศษอะไรมาให้เราดูกัน ไปดูกันได้เลยครับ เย้ เต้นเก่งมากๆเลยนะครับเน็ตวันนี้ซ้อมนานไหม
ไม่นานครับ
เฟี้ยวฟ้าวมากเลยวันนี้นะฮะ
ครับ
ใช้คำว่าเฟี้ยวฟ้าวแต่ละเขารู้อายุหมด <laughs> ขอบคุณเน็ตมากๆเลยนะครับที่เข้ามาร่วมรายการของเราอยากจะให้ฝากช่องทางการติดต่อเน็ตได้ทางไหนบ้างครับผม
ครับ ช่องทาง IG นะครับ alpha_nesta1 ครับ
ไปติดตามน้องเน็ตได้นะครับในช่องทางของ
ครับ
IG สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่ชมรายการ Audition Room ของเรานะครับอยากจะมาโชว์ความสามารถพิเศษในรายการของเรานะครับสามารถสมัครเข้ามาได้นะครับทาง Line Official ของเราที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับผมและวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณน้องเน็ตเป็นอย่างมากนะครับที่เข้ามาร่วมรายการกับ
ครับ
Audition Room ของเรานะครับยังไงแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด
ครับผม
Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามรายการของเราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ